สวยนะนี่
ครับ
มาถ่ายตรงนี้สิต้นวิวสวยจัง
วิวสวยครับลงไปข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็จะไปรีวิวอยู่ข้างล่าง
แต่ตรงนี้ลงไม่ได้นะคะ
อ้าวลงใส่ครับบัดนี้
ต้องไปลงอีกชั้นหนึ่ง
โอ้โห
แต่ตรงนี้ยืนถ่ายตรงนั้นให้ไปติดเขาลูกโน้นอาจจะสวยมาก
เนาะเอาตรงนี้แล้วเนาะ
เอามาถ่ายเอาวิวไปติดเขาลูกนั้นน่ะ พี่แดงมา ถ่ายดิเราเอาไปเอาวิวเขาลูก
ครับมาผิดชั้นครับ
สวย
ชั้นข้างล่างพูนเพิ่นเว้าครับ ผมก็เข้าใจว่าชั้นนี้เนาะครับเนาะ
คนละนี่นะ
เอาครับ ชั้นนี้กับชั้นนี้ครับ ยืนรีวิวกันตรงนี้แหละครับ360 องศาครับเบิ่งเอา ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ผู้เฒ่าขาเลาะก็มาภูทอกอีกแล้วครับมาซื้อยาครับมื้อนี้ ครับกสิพาขึ้นไปชม พุละครับ ข้างบนพุละครับ ผู้สวยๆงามๆมื้อนี้สิได้เห็นพร้อมกันครับ กับผู้เฒ่าขาเลาะเนาะครับเนาะ เอาครับติดตามผู้เฒ่าขาเลาะมาครับสิพาขึ้นไปข้างบนครับ สวัสดีครับซื้อยานะครับ ครับมื้อนี้ผู้เฒ่าขาเลาะกับพามาซื้อยาครับแต่เช้าเลยครับ ยาสมุนไพรครับ โอ้เยอะแยะครับยาสมุนไพร นะครับ ดองเหล้าผู้เฒ่าซ้ำสางโอ้ ปั๊มสางปั๊มหมาก็ได้ครับยานี่ ว่ามันธรรมดา
อยู่ทางไหนครับ
อัน นี้จะเป็นชุดไว้บอกครับเนี่ย
แม่นแม่นครับ
อ๋อ
อยู่ไสล่ะครับนี่
อยู่คำตะกาครับ
โอ้เป็นยูทูบเบอร์บ่ยังไง
ครับ
บ่ธรรมดาตัวนี้ยูทูบเบอร์เนี่ย
พอดีมา แวะซื้อยาเมื่อกินกรุงเทพครับ
จะเข้ากรุงเทพ
ครับพอดีผมทำงานอยู่พุ้นครับ
โอ้อันนี้เป็นอาชีพเสริมซื่อๆให้เพื่อให้หมู่เบิ่งให้ผู้ใดเบิ่งซื่อๆตัวนี้
ครับ อ๋อขายจังไดครับยานี่
พวกนี้ห่อละ40 บาท3ห่อ100ครับ
อ๋อ3 ห่อ 100เนาะ
แม่น
อันแบบเป็นแยกมีอยู่บ่
แยกเป็นตัวมีครับ
แบบยังบ่ทันได้ใส่ถุง
แยกขายได้เอาตามตามชื่อเลย
เอาอยากได้อัน เถาเอ็นอ่อน
เอ็นออนมีขายครับ
ครับ
ขีดละ10 บาท
เอาเถาเอ็นอ่อนกิโลหนึ่ง
เอาเอ็นออนกิโลนึง
โล เท่าไหร่ครับ
โลละ100 บาทครับ
โลละ100เนาะเอา100
เอ็นออน
แล้วก็ อย่างหินแตกมีบ่
หินแตกขีดละ50 บาทครับ
ขีดละ50 บาทเนาะเอา
หินแตกหินระเบิด
เอาจัก3 ขีด
เอา3 ขีด
ครับเอา
ไอ้ครับผม
ครับแล้วก็จะเอาอันที่ผสมกันแล้วนี้ไปให้ผู้เฒ่าต้มกิน
ได้ครับพวกนี้3 อย่าง 101 ครั้งกันได้หมดเลยครับ
ครับ 3 อย่าง 100เนาะ
แม่
เอาจัดให้แน่3 อย่าง 100แล้วก็มีอันกำลังเสือโคร่งอยู่บ่ครับ
เสือโคร่งนี้ครับห่อละ50 บาทครับ
อ๋อเสือโคร่ง
เสือ ครับเสือเองนะ
ครับเอาเสือโคร่งแล้วก็เอายาหัว
ยาหัวห่อละ100 บาทนะครับ
ครับ ยาหัวพอ
ฟางแดงเอาปะครับ
ฮะ
ฟางแดงเอาอยู่ปะฟางแดง50 บาทครับยาหัวเสือโคร่งฟางแดงเป็นอันที่ฟาง
เอา จัดไป ก็เฮ็ดไปอยู่ไปครับเอาทั้งเบิดนี่เท่าไหร่ครับนี่
ไล่เงินให้นะครับ ไล่ให้แป๊บ
ครับ
100อันนี้ก็จะเป็นอัน200เป็น300 400 500เป็น600 บาทครับ
ครับ600 บาทเนาะครับเนาะ มาอุดหนุนกันครับยาสมุนไพร ครับ ท่านผู้ใดมักยาสมุนไพรก็มาเด้อครับเด้อหน้าวัดภูทอกครับ เพิ่นขายเป็นกันเองอยู่นี่ครับนี่ยาเยอะแยะครับมีแต่ยาสมุนไพรแบบ บ่มีสารพิษตกค้างอันนี้ครับเพิ่นเอามาจากพุ่นละครับทั้งภูทั้งเขา มาจากประเทศลาวพุ่นก็มีครับบ่แม่นแต่ไทยครับนี่ ยาเยอะแยะครับรักษาทุกโรคอยู่นี่ครับแต่ว่าเพิ่น ขายทั้งส่งทั้งปีกครับอยู่นี่
ไม่ได้มาโทรมาสั่งได้นะครับเนี่ยส่งทั่วประเทศเลยนะครับตัวนี้ง่าย
ครับ ครับ หรือว่าผู้ต้องการอยู่กรุงเทพครับก็โทรมาสั่งได้ครับ นี่แหละครับเพิ่นก็มี ฉลากให้เนาะครับเนาะ เอาครับมื้อนี้ผู้เฒ่าขาเลาะก็สิขึ้นไปพุ่นละครับทั้งภูทั้งเขาพุ่นละครับไปรีวิวให้เบิ่ง ครับ ครับตอนนี้ผู้เฒ่าขาเลาะกำลังสิพาขึ้นไปพูนแล้วครับทั้งภูทั้งเขาพุ่นครับ ตามผู้เฒ่าขาเลาะมาครับพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนเนาะครับเนาะ ความสวยความงามของภูทอกครับมื้อนี้ เอาตามมาครับ นี่คือบันไดทางขึ้นประเดิมขั้นแรกครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็สิขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนฮอดพุ้นแหละครับ ผู้เฒ่าขาเลาะก็สิถ่ายเป็นช่วงๆไปครับ ถ่ายที่เดียวบ่ไหวครับเมื่อย เอาตามมาครับไปเบิ้งครับความสวยความงามแล้วก็สิพาไปเบิ้งครับจุดเสียวๆข้างบนพุ่นละครับ บันไดทางขึ้นก็ชันขึ้นไปเรื่อยๆครับ ทั้งผู้ขึ้นผู้ลงเนาะครับเนาะมาฮอด ช่วงนี้ครับบันไดก็สิแบ่งครับออกซ้ายออกขวาเนาะครับอยากขึ้นทางใดก็ได้ครับสองทางนี่ครับทั้งขึ้นทั้งลงครับ ทั้งซ้ายก็ขึ้นได้ทั้งขวาก็ขึ้นได้ครับแต่ว่าทั้งขวานี่สิ ชันกว่าทั้งซ้ายครับ ผู้เฒ่าขาเลาะก็สิพาขึ้นไปทางซ้ายมือนี่แหละครับบันไดก็ชันขึ้นไปชันขึ้นไปครับ ครับก็ยังดีแน่จักน้อยครับช่วงนี้ครับฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้องครับ บันไดก็บ่เปียกบ่ลื่นเนาะครับเนาะก็พอสิปีนป้ายขึ้นไปได้ครับ นี่แหละครับตามมาครับสิพาไปเบิ่งครับมีจุดเสียวๆสยองครับหลายจุดครับ รอบภูเขาครับมื้อนี้ ผู้เฒ่าขาเลาะครับมาอีกแล้วเป็นครั้งที่สองครับครั้งแรก ครับมาก็ขึ้นไปสูงพอประมาณครับครั้งนี้ครับ จักสิไหวซ้ำใดก็ตามไปเบิ่งน้ำกันครับนี่ช่วงนี้ขึ้นยากขนาดครับบันไดแล้วก็ช่องมันแคบครับ ช่องแคบขนาดครับ ต้องพัดกันขึ้นลงทีละคนครับขึ้นพร้อมกันลงพร้อมกันบ่ได้ครับมองนี้ ครับเอา หายใจแห้งยังบ่ได้ครับช่วงนี้ ครับ เบิ่งเขาเอาครับชั้นทีลีครับขึ้นไปนี่ พูนเหรอครับ อันนี้แหละบันไดขึ้นสวรรค์ครับขึ้นไปเบิ่งความสวยความงามข้างบนเนาะครับเนาะ ก็ลำบากแน่จักน้อยครับ ผู้เฒ่าขาเลาะก็ หยุดเป็น ช่วงเป็นช่วงไปครับสิไป ครั้งเดียวรอบเดียวจบม้วนบ่ได้ครับ ขึ้นมาฮอดข้างบนแล้วก็สิรีวิวให้เบิ่งครับรอบๆภูเขาดังที่เห็นนี่แหละครับ ฝั่งซ้ายมือก็สิมองไปพุ่นละครับ ทั้งแม่น้ำโขงเนาะครับเนาะ ทางขวามือก็เป็นภูเขาครับที่เพิ่นสร้างบันไดให้ย่างให้ ครับรีวิวครับ เอาตามมาเบิ่งนำกันครับความสวยความงาม พร้อมกับความเสียวสยองครับ ถ้า เพิดมือใดล่ะครับหลุดลงไปก็บ่รอดดอกครับ สูงประมาณ100 เมตรครับจากบันไดตัวนี้ลงไปข้างล่างครับ เป็นหน้าผาชันมากครับ คิดเบิ่งเอาจากเพิ่นสร้างได้จังใดเนาะครับเนาะ ครับ อาจารย์จวนครับเพิ่นมาสร้างครับ ธุดงค์มาสร้างอยู่นี่ครับเมื่อหลายปีก่อนครับตั้งแต่ผู้เฒ่าขาเลาะยังน้อยพุ่นล่ะครับ 50-60 ปีแล้วครับ ก็ยังให้ลูกให้หลานได้มาเที่ยวมาเบิ่ง ครับจนปัจจุบันนี้แหละครับเพิ่นก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแหละครับ มองใดบ่ดีบ่
หน้าผาพอดีแล้วครับตรงนี้ครับ
งามก็ซ่อมครับ
มองจากกล้อง360 องศาครับ ก็สิเห็นว่า ครับ มุมด้านซ้ายมือของผมครับ เป็นนั่นใดเนาะครับเนาะ นี่แหละครับภูทอกครับ ที่เป็น แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดครับที่ขึ้นชื่อลือชาครับ ใครได้มาแล้วก็ต้องมาอีกเป็นครั้งที่หนึ่งที่ สองที่สามครับเพราะว่า มาชมความสวยความงามเนาะครับเนาะ ครับความสวยความงามของภูทอกนี่ครับ สร้างมา โดยพระอาจารย์ จวนครับเพิ่นได้ธุดงค์มานี้ครับ ธุดงค์มาแล้วครับ มีนิมิตเห็นการ สร้างตรงนี้ ให้เป็นจุดที่ ท่องเที่ยวของประชาชน ครับ มาก
เอาครับถึงช่วงกันดารอีกช่วงหนึ่งเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็คับขันอยู่คือกันครับ ก็จะมีเป็นบางชั้นบางช่วงครับที่มันคับขันครับเพราะว่าทั้งเบิดเนี่ย5ชั้นครับบันไดที่เวียนรอบครับ แล้วแต่ไผสิเลือกไปทางใดครับ แต่ละ ชั้นก็สิมีจุดให้พักครับสักการะกราบไหว้ครับพระพุทธพระธรรมครับ ครับนี่แหละคือเห็นนี่แหละครับบันไดขึ้นชั้น7ก็มีอยู่ครับแต่ว่ามื้อนี้ครับบ่ขึ้นไปฮอดดอกครับเมื่อยมาฮอด จุดเสียวครับจุดนี่ครับเป็น ครับ สงอนหินครับยืนออกไปครับ ห่างออกไปจากตัวภูเขาประมาณ20 เมตรครับออกไปยืนรีวิว360 องศาครับข้างนอก เสียวโคตรๆครับเบิ่งเอาครับรอบตัวผู้เฒ่าขาเลาะครับ ถ้าล่นลงไปนี่ก็เหลือแต่ซื้อล่ะครับ กระดูกก็บ่เหลือครับเนี่ยครับ เบิ่ง ผู้เชียร์อยู่ข้างหลังพุ่นครับ เอาครับเบิ่งความเสียวไปนำกันครับ นี่แหละครับ
ก่อนสิได้ความเสียวนี้มากก็ต้องใจถึงเนาะครับเนาะถึงสิเมื่อยครับ ก็ต้องมาครับเมื่อใจสั่งเนาะครับเนาะ เอาครับต่อจากนั้นก็สิเดินรอบ ครับไปอีก ให้ถึงจุดหมายปลายทางที่ตั้งเอาไว้ครับ คือจุดที่มีศาลาอยู่นอกภูเขาออกไปอีกจุดหนึ่งครับ เอาครับตามผู้เฒ่าขาเลาะมาครับเดี๋ยวสิภาพไปให้ถึงครับจุดนั้น ว่ามาหลายครั้งแล้วครับไปบ่ถึงครับ อันนี้คือกุฏิวิหารของชั้น5ครับที่มองลงไปเห็นนี่ครับ ตอนนี้ผู้เฒ่าขาเลาะอยู่ ชั้นที่6ครับ ก็สิพาย่างออกไปพูนล่ะครับข้างนอกพูนครับ มองไปทางทิศตะวันตกก็สิเห็นพูนล่ะครับภูงัวเนาะครับเนาะ ภูเขาอีกลูกหนึ่งครับที่อยู่คู่กันตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็ยื่นออกมายื่นออกมาแล้วครับตรงนี้ห่างออกมา เกือบ 40-50 เมตรพุ่นล่ะครับ เป็น ก้อนหินยื่นออกมาครับเนี่ยครับอยู่ข้างนอกมีศาลาครับ ผู้เฒ่าขาเลาะก็สิมาสักการะ บูชาครับ ทำบุญ ช่วยค่าน้ำค่าไฟอยู่นี้ครับ คือมีพระพุทธพระธรรมให้เฮาไหว้ เฮาก็มาไหว้ครับ เนี่ยครับเพิ่นก็เฮ็ด ป้องกันเอาไว้อยู่ครับ
ถ้า เป้าหมายทำการสิ่งใดก็อย่าได้มีอุปสรรคขอให้มีแต่คน ครับ ชื่นชมและ คอยค้ำชูให้ถึงจุดหมายปลายทางสาธุ
เอาครับเมื่อเสร็จจากสักการะกราบไหว้แล้วเนาะครับเนาะผู้เฒ่าขาเลาะ ครับก็สิหาทางอ้วยแล้วครับบัดนี้ ครับสำหรับมื้อนี้ก็สิขึ้นไปชั้น7ครับ นาสิบ่ถึงแล้วครับเห็นแต่ทุ่งชาติปิวแวะๆครับ เอาครับ ครับพุ่นละครับชั้น7เนาะครับเนาะเห็นธงปลิวแวะๆอยู่ข้างบนพุ่นครับขึ้นไปมันก็ป้าหกครับมีบันไดทางขึ้นมองเดียวครับ ผมก็เลยบ่วนไปขึ้นเนาะครับก็ ครับรีวิวให้เบิ่งครับรอบภูเขาเป็นอย่างซี้ครับภูทอกเนาะครับเนาะ ครับ นี่แหละครับ อันซีนสุดๆครับภูทอกบ้านเฮาครับ ครับก็ขอขอบคุณสุคู่สุคนครับที่เข้ามาติดตามทริปลือชาผู้เฒ่าขาเลาะเนาะครับเนาะ ครับมาถึงลานจอดรถแล้วก็สวัสดีกันไว้ตรงนี้ครับสวัสดีครับ